ภูมิธรรม แล้วก็รัฐมนตรีช่วยเดชอิศม์พร้อมกับคณะกรรมการที่ตั้งออกมาเพื่อมาตรวจสอบคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเกี่ยวกับเขากระโดง เรื่องเร่งด่วนมากเลยครับ ยิ่งกว่าไทยรบเขมร ยิ่งกว่าสิ่งที่กำลังจ่อมาที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของทหารหาญของเราที่งบประมาณยังไปไม่ถึงที่ประชาชนผู้ต้องอพยพลำบากต้องรอเงินบริจาคแต่งบประมาณไปไม่ถึง ท่านจะมาแถลงข่าวเรื่องเขากระโดง ถ้าได้ติดตามก็รู้ว่าจริงๆเนี่ยอธิบดีกรมที่ดินก็ได้ใช้อำนาจโดยชอบในการที่จะให้ยุติการเพิกถอนโฉนดที่ดินที่เขากระโดงเป็นไปตามข้อเสนอของคณะกรรมการที่ได้ตั้งขึ้นมาตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา หกสิบเอ็ด แต่จู่ๆรัฐมนตรีก็มอบให้รัฐมนตรีช่วยเดชอิศม์มาตั้งกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งมาตรวจสอบมันเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายใช้อำนาจอะไรมาแทรกแซงในอำนาจของอธิบดีกรมที่ดินตรงนี้เป้าหมายของท่านก็คือท่านจะมาฟันอธิบดีกรมที่ดินเหมือนกับที่เคยฟันอธิบดีกรมการปกครองและอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยเหตุผลทางการเมืองของท่านกรณีที่ศาลฎีกาพิพากษาให้ สามสิบห้า รายที่ฟ้องคดีแพ้คดีไปและท่านไปบอกว่าที่ดินทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ที่เขากระโดงเนี่ยเป็นของการรถไฟเนี่ยผมได้ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเหตุผลที่ศาลท่านพิพากษาไปเช่นนั้นการรถไฟเนี่ยนะครับนำเสนอเอกสารเข้าไปในคดีซึ่งน่าเชื่อว่าเป็นเอกสารที่ทำขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เป็นเอกสารที่แท้จริงเป็นแผนที่และผมคิดว่าแผนที่นี้เนี่ยเป็นเท็จและทำให้ศาลได้หลงเชื่อนะครับท่านก็ตัดสินไปโดยพยานหลักฐานที่มีมาที่ สามสิบห้า รายนั้นก็ต้องผูกพันกับคำตัดสินของศาลฎีกานั้นแต่อีกประมาณเกือบพันรายเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคู่ความในคดีเพราะฉะนั้นตามกฎหมายแพ่งเนี่ยนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยบัญญัติไว้ว่าไม่มีผลผูกพันกับคนอื่นนอกจากคู่ความเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านกำลังจะมาบอกว่าการที่อธิบดีกรมที่ดินได้มีการวินิจฉัยไปเช่นนี้เนี่ยไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นยกเลิกคำวินิจฉัยของอธิบดีกรมที่ดินที่ให้ยุติการเพิกถอนและท่านก็จะมีคำสั่งตั้งขึ้นมาใหม่แล้วให้มีการเพิกถอนแปลว่าท่านกำลังไปเพิกถอนไอ้คู่ความสามสิบห้ารายซึ่งเขาเพิกถอนไปแล้วแต่ส่วนอีกพันรายเนี่ยท่านไปเพิกถอนเขาได้ยังไงก็เมื่อเขาได้เอกสารสิทธิ์มาโดยถูกต้องตามกฎหมายโดยสุจริตในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับการดำเนินการของท่านก็จะไม่ชอบด้วยกฎหมายเอาอำนาจอะไรไปบังคับเพิกถอนสองก็คือการเพิกถอนของท่านเนี่ยนะครับมันมีผลจะก่อให้เกิดความเสียหายก็คือทางราชการกรมที่ดินก็จะต้องจ่ายเงินค่าทดแทนค่าเสียหายให้กับพันรายนี้นะครับในที่ดิน ห้าพัน กว่าไร่เนี่ยเป็นเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเลยนะครับเอาเงินของภาษีประชาชนไป จ่ายให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของโฉนดโดยสุจริตเสียหายกระทบต่องบประมาณของแผ่นดิน เพื่อสนองอารมณ์สนองความต้องการของใครบางคนเท่านั้นเอง ผมก็ขอคัดค้านในเรื่องต่างๆ ที่กำลังจะทำให้เกิดขึ้น ท่านไม่ได้ไปศึกษากฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการทำทางรถไฟจากนครราชสีมาไปอุบลราชธานีอยู่เลย ถ้าท่านได้ไปศึกษาตรงนั้นแล้วท่านไม่กล้าที่จะต้องทำเรื่องนี้แน่ ขณะนี้เนี่ยนะครับการรถไฟมีการฟ้องกรมที่ดินต่อศาลปกครอง และคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลปกครอง รอตรงนี้ก่อนได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบจะถามเรื่องความเร่งด่วนเรื่องเก่าแก่ เรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยคดีสิ้นสุดไปแล้วที่มันมีใครมาครอบมางำแล้วก็ทำให้เกิดวิบากกรรมให้กับคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องจำนวนมากมายที่กำลังชดใช้กรรม มันต้องกลับไปเป็นธรณีสงฆ์วันนี้แทนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการเรื่องนี้ให้ทำโดยเร่งด่วนทำไมไม่ทำล่ะครับ วันนี้ท่านเป็นจ่าฝูงราชสีห์ในมหาดไทยท่านไล่ตะปบลูกน้องของตัวท่านเองเหตุผลเพราะไม่ชอบขี้หน้าเนี่ยผมจะบอกให้นะครับตำแหน่ง อยู่ได้ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป วันนี้ผมเชื่อว่าตำแหน่งคุณก็อยู่ได้ไม่อีกกี่วัน และตำนานที่คุณทิ้งไว้ในมหาดไทยเนี่ยเป็นตำนานที่คนจะสัมผัสได้ว่าเป็นตำนานที่ไม่อยากจะจดจำแล้ววันนี้กำลังจะมาสร้างความเสียหายให้กับประชาชน ซึ่งไม่ใช่เป็นสิ่งที่พึงกระทำของคนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยที่มีหน้าที่ที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนครับ